สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ เป็นดอกกล้วยไม้มาแนะนำค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์ 2นะคะจำนวน 4 เส้นค่ะ เป็นสีแดง 2 เส้น สีขาว 2 เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่ 35 เซนติเมตรค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นทั้งสองด้านตัดให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดนะคะ ให้ได้ความยาว 9 เซนติเมตรครึ่งค่ะ หลังจากนั้นพับลงไปค่ะ วางลงไปนะคะ เราจับตรงรอยพับค่ะ เป็นฐานนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่2ค่ะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่1ลงไปค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะ คล้องลงไปค่ะ ต่อมาก็เป็นเส้นที่3นะคะ จับให้ได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนเสมอค่ะเนี่ยค่ะ สอดเข้าไปนะคะ คล้องเข้าไปในเส้นที่2ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เส้นสุดท้ายค่ะ เราจับตรงรอยพับค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือนะคะ สอดเข้ามาตรงกลางของเส้นที่1ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ดึงให้กว้างๆเลยนะคะ เส้นสุดท้ายแล้วเราก็กางออกค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนให้เราพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้าย ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบน ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายนะคะ พับมาทางขวาค่ะ หรือว่าสอดมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายค่ะ สอดมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราพลิกกลับด้านขึ้นมา แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวามือนะคะ แล้วเราก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างค่ะ บิดปลายริบบิ้นนะคะมาทางขวา หลังจากนั้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นนะคะไปทางขวา หลังจากนั้นสอดปลายริบบิ้นลงไปที่ฐาน เราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ จับเส้นริบบิ้นพับกลับลงมาด้านล่างนะคะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มทำเส้นที่อยู่จากทางซ้ายมือเรานะคะ เอาเส้นนี้หลบมา เราจับริบบิ้นนะคะ พับขึ้นไปด้านบนค่ะ เนี่ยค่ะ จับริบบิ้นนะคะ พับขึ้นไปด้านบนของเส้นค่ะ ปลายริบบิ้นเรานะคะ ให้ชี้ไปทางขวามือค่ะ หลังจากนั้นม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว หรือใต้ล่างเส้นสีแดงค่ะ ใต้ล่างเส้นสีแดงนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนี้นะคะ ดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ หันปลายริบบิ้นนะคะ ให้ชี้ไปทางซ้าย นำเส้นนี้หลบมา จับเส้นริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวามือ หลังจากนั้นนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นนะคะ เราสอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ค่อยๆดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นที่เราทำนะคะ ชี้มาทางซ้ายค่ะ เส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ ปลายริบบิ้นชี้มาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ใต้ล่างเส้นสีแดงนะคะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาด้านบนนะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ ชี้มาทางขวา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา จับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ สอดเข้าไปนะคะ ด้านบนเส้นสีแดง หรือใต้ล่างกรวยสีขาวนี่นะคะ ปลายริบบิ้นจะมาทะลุออกด้านบนค่ะ นี่นะคะ ทะลุออกตรงกรวยสีแดงหรือกลีบดอกสีแดงค่ะ ก่อนดึงนะคะ ให้นำมือกดที่กลีบดอกสีแดงไว้ค่ะ นี่ค่ะ ขอบของริบบิ้นก็จะประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นนี้ค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ ด้านบนเส้นสีขาวนะคะ สอดเข้าไปค่ะ บนเส้นสีขาวหรือใต้ล่างนะคะ กรวยสีแดงค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาโผล่ด้านบนสีขาวนี่นะคะ ดึงขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ จะได้ประมาณนี้ค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นนะคะ ที่ชี้เข้าหาตัวเรา จับขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ สอดเข้าไปบนเส้นสีแดงนะคะ หรือใต้ล่างกรวยสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรานะคะ จับขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ สอดเข้าไปค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนะคะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นสีขาวนะคะ เส้นที่ชี้มาทางซ้ายค่ะ เราจับริบบิ้นขึ้นมาด้านบนของเส้นค่ะ หลังจากนั้นม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ใต้ล่างนะคะกลีบดอกสีแดงนะคะ ใต้ล่างกลีบดอกสีแดงค่ะ ปลายริบบิ้นมาทะลุออกด้านล่างค่ะ ดึงออกมานะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้ายมือค่ะ เส้นนี้นะคะ เราจับขึ้นมาด้านบนของเส้น ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานนะคะ ใต้ล่างกลีบดอกสีขาว ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่าง ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้ายนะคะ หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นขึ้นมาด้านบน ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาค่ะ เส้นริบบิ้นที่ชี้มาทางซ้ายค่ะ จับขึ้นมาด้านบนของเส้น ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบ เราสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ตกแต่งให้สวยงามก่อนนะคะ ทำกลีบดอกนะคะ ดึงกลีบดอกนะคะ ให้สวยหรือว่าเสมอเท่าๆกันนะคะ อาจจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ เพราะเราทำสองสีสลับกันค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากข้างบนให้เราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นมาด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ แล้วเราก็เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ